เอาเหรอลืมเลย ลึกเลยนะ ไม่จริง ลึกเลยนะ เออครับต่อ
มาถึงกองเช้านี้ก็มีคนมาขอลายเซ็น ดีเจอ่ะ เด่นไม่เขินเด่นเดินเขินแล้วทำไมต้องมีผมด้วยคะ
ช่างผมก็ด่า
เออแล้วทรงผมมาเสียแล้วเนี่ย
ถ้าทำเองได้คุยเอง
เขินไหม เขินเหรอ
ว่าใครแดงกู
ขี่กระปอมขี่กระปอม
เรื่องสยองหน่อย อันนี้มันจะเริ่มเป็นตัวแล้ว
จริงเหรอมันจะ
เป็นระยะสุดท้ายของ ระยะที่5คือระยะเนี้ย เราจะเริ่มเป็นตัวละ เริ่มโตแล้ว
อิตาดากิมาส ทำไมเป็นคนสกปรกแบบเนี้ย พี่ป๊อปเลย ทำไมเป็นคนสกปรก ทำไมสกปรกแบบเนี้ยฮะ
ผมว่าน้ำเนี้ย
จะเที่ยงคืนแล้วก็ยังอยู่กับลูกชู เจ้าแม่นาคีก็มา ลงสีเลยค่ะ เจ้าผักกาด เจ้าผักกาดเจ้าผักกาด น่ารัก ยังอันไหนลองเจาะ
สดชื่นมากเลยครับ
ไหนลองเจาะหลอดแล้วก็กินสิคะเต็งหนึ่งกับชอดล่อง
ชอบล่องนะครับ ประวัติลอดช่องสิงคโปร์รู้เปล่า คืออะไรวะ
หมดแล้ว หนูอยู่หมู่ไหนคะ
อยู่ หมู่นี้เหนื่อยเหนื่อยครับ ไม่รู้เป็นไรทำไมเหนื่อยเหนื่อย ตาย
เฮ้
มากเลยอ่ะ
นั่งรถเมล์มานะเดี๋ยว
ใส่ชุดอยู่บ้านมาเหรอวันเนี้ย
เออ
ใช่นี่นั่งรถเมล์มานะ
ใส่ชุดอยู่บ้านมา
อย่าแกล้ง
ใส่ชุดอยู่บ้าน
อันนี้หมอนรองคอหรืออะไร นี่หมอนรองคอน้องจริงๆอยู่บ้านแหละ
พาไปดูคนอยู่ค่ะ
ครับผม อ๋อเคยไฮกันแล้วได้เข้าใจ
ฮัลโหลค่ะ
ได้ครับ อีกสายหนึ่งสายซ้อนเลย
พี่อุ้มกินเยอะไหม
ไม่เยอะ
โกหกนะ
ต้มหูแบบใหม่ต้มหูกล้วย ยิ่งใหญ่กว่าที่เคย ต้มหูกล้วย ถูกค่ะแต่รู้แค่ต้นซอย ใครจะลองท้องแม่เป็นไฟบ้าง เงียบ รู้เหรอ
พี่อุ้มให้หนูขับไหมคะ
ได้เดี๋ยวเขาบอกทาง
ได้เพราะพี่อุ้มจะได้กิน
ดีมาก
ความสุขของพี่อุ้ม สวัสดีค่ะและตอนนี้เราก็มาอยู่ห้องของคุณเต็งหนึ่งนะคะเป็นครัวที่นางทำเองค่ะสวัสดีค่ะคุณเต็งหนึ่ง เป็นไงบ้างคะ ก็เดี๋ยวเราจะชวนเราจะทัวร์ครัวของคุณเต็งหนึ่งนะคะ ตอนนี้กำลังจะเข้าห้องคุณเต็งหนึ่งค่ะ
นี่เก็บที่นอนครับ
โอ้ยสวยมากเฮ้ยพี่เต็งตอนแรกหนูจะซื้ออันเนี้ยมาเหมือนกัน แบบ โอ้ยน่ารัก ด้วยความสนิทของเรานะคะเราก็ต้องทำตัวให้เหมือนบ้านของเราค่ะเฮ้ยมันโอเค โอ้ยน่ารักมากเลยนะคะ ด้วยความรักการอ่านของคุณเต็งหนึ่งนะคะก็ทำให้มีหนังสือเยอะแยะมากเลยไปสะดุดกับเล่มหนึ่งค่ะ โอ้ยเล่มเนี้ยคนเขียนดีมาก เล่มเนี้ยดี อ่านหรือเปล่า
บวม วันนี้มาปาร์ตี้
เชฟหนึ่งเชฟหนึ่ง
เออใช่กำลังจะถ่ายรูปเชฟ
ผมต้องใส่ผ้ากันเปื้อนก่อนนะครับอย่างแรกนะครับ เมนู
ไอเชฟ
ต้องใส่
ใส่ก่อน
เชฟหนึ่งห้ามเรียกว่าเต็งหนึ่งนะเต็งหนึ่งเป็นชื่อในวงการค่ะ
ไม่อะไรอ่ะ
ไม่ได้มีคู่มืออะไรให้เลยไม่มี
พี่วัดประกอบกวางเหรอ พี่อุ้มหิวเหรอ
ใช่
พี่เต็งเมื่อไหร่จะทำให้เสร็จ
เดี๋ยวเราจะถ่ายรูปเชฟ พี่เต็งหนึ่ง
เชฟหนึ่งเชฟหนึ่ง นี่ค่ะอาหารของเชฟหนึ่ง ของหวานต้องมีนะฮะ
อันที่สามจริงๆก็คือฝ้าของเดิมมันคือต้องออกใช่ป่ะสอบนี้ แต่ถ้าเกิดเอาฝ้าออกคือ ด้านในก็จะเป็น